นอมอาหารอย่างไรนะคะ ในฤดูกาลต่างๆ เราจะมีวิธีการแล้วสามารถทำได้อย่างดี ก็ควรจะนำเรื่องนั้นมาเป็นคอนเทนต์ของเราเองนะคะ เพราะว่าเราจะพูดได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็มีข้อมูลที่ อะไรนะ การทอผ้า เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะคะ เรื่องการกีฬาเครื่องยนต์อาหารอุยยสามารถทุกอย่างอย่างเช่น สามารถที่จะเย็บปักถักร้อยนะคะเราเองนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการออกกำลังกายบางคนอยากจะลดน้ำหนัก แต่ไม่รู้จะทำโดยวิธีใด ไปดูที่อื่นก็มีแต่แบบใช้ปลูกพืชผักสวนครัวยังไงนะคะ อะไรพืชอะไรโตได้ดีในหน้าไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการ แก้ปัญหาหรือ เมื่อหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายในระดับต่อๆไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาคอนเทนต์เกิดจาก วิธีการแก้ปัญหา หรือวิธีการที่ จะทำมันเยอะแยะมากที่เราจะเอานำคอนเทนต์นี้เอานำสิ่งเหล่านี้มาเป็นคอนเทนต์ได้นะคะ ทุกอย่างรอบตัวเราเป็นคอนเทนต์ได้หมด ใครที่ถนัดในเรื่องของ จะหาคอนเทนต์ที่ไหนดีนะ ไม่รู้จะไปคิดคอนเทนต์จากไหน ทุกคนคะคอนเทนต์อยู่รอบตัวเรานะคะ หรือ อาหารเนี่ยเรื่องอาหารก็สามารถนำเสนอในเรื่องของอาหารนะคะ แก้ปัญหาวิธีการที่จะทำให้อาหารหรือว่า สามารถทุกอย่างอย่างเช่น สามารถที่จะเย็บปักถักร้อยนะคะ ความถนัดอะไรแสดงออกมา นั่นคือคอนเทนต์แล้วจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำได้ยาวๆนะคะ ไม่ต้องมาแป๊กนะคะ ก็ ปัญหา นะคะ เราสามารถทำคอนเทนต์แก้ปัญหา หรือ พัฒนาในเรื่องนั้นๆ ให้กลุ่มคนที่เขาสนใจ นะคะ ในเรื่องสูงวัยคุณน้อยก็จะนำเสนอวิธีการออกกำลังกายเบาๆ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าทำทุกวันร่างกายเราก็จะยืดมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ คอนเทนต์จะต้องดีมีประโยชน์สำหรับคนดูนะคะ คนดูถ้าเขามาดูเรานะคะ คอนเทนต์ของเราแล้วก็ถูกใจ เขาก็จะตามมาดูเรา ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคอนเทนต์แล้วนะคะ อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ อยู่กับเราด้วยนะคะ เรามี แรงเยอะๆ ซึ่งบางทีตัวเองก็อย่างเช่นผู้สูงวัยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างคุณน้อยเนี่ยดีแล้วก็รอบด้าน แล้วจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่มีความสนใจ ในคอนเทนต์ของเรา เดี๋ยวเขาก็จะมาติดตามดูทำให้เขาลดน้ำหนักได้ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่จะมีคนที่สนใจมาติดตามเราแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่เราถนัดสุขในการนำเสนอ คอนเทนต์เกิดจากอะไร คอนเทนต์ก็เกิดจากการที่เราไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ คอนเทนต์เกิดจากปัญหา เช่นหลายๆวิธีการ อันนี้ก็คือคอนเทนต์ที่เราจะสามารถหาของเราแล้วก็ถูกใจ เขาก็จะตามมาดูเรา ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคอนเทนต์แล้วนะคะอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะอยู่กับเราด้วยนะคะเรามีหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายในระดับต่อๆไปได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาคอนเทนต์เกิดจากเราเองนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการออกกำลังกายบางคนอยากจะลดน้ำหนักแต่ไม่รู้จะทำโดยวิธีใดไปดูที่อื่นก็มีแต่แบบใช้หรือ อาหารเนี่ยเรื่องอาหารก็สามารถนำเสนอในเรื่องของอาหารนะคะแก้ปัญหาวิธีการที่จะทำให้อาหารหรือว่า ดีแล้วก็รอบด้านแล้วจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่มีความสนใจในคอนเทนต์ของเราเดี๋ยวเขาก็จะมาติดตามดูของเราแล้วก็ถูกใจเขาก็จะตามมาดูเรา ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคอนเทนต์แล้วนะคะอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะอยู่กับเราด้วยนะคะเรามีความสามารถทุกอย่างอย่างเช่น สามารถที่จะเย็บปักถักร้อยนะคะ วิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการที่ จะทำก็มีข้อเสนอ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย love love เราเองนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการออกกำลังกายบางคนอยากจะลดน้ำหนักแต่ไม่รู้จะทำโดยวิธีใดไปดูที่อื่นก็มีแต่แบบใช้ อะไรนะ การทอผ้า เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะคะเรื่องการกีฬาเครื่องยนต์อาหารอุ้ยเยอะแยะเหมือนที่เรานำเสนอก็จะเป็นการตอบสนอง ปัญหาของคนชมได้นะคะเขาก็จะมาติดตามเรา นะคะทุกคนมีความของเราแล้วก็ถูกใจเขาก็จะตามมาดูเรา ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคอนเทนต์แล้วนะคะอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะอยู่กับเราด้วยนะคะเรามีปัญหา นะคะเราสามารถทำคอนเทนต์แก้ปัญหาหรือ พัฒนาในเรื่องนั้นๆให้กลุ่มคนที่เขาสนใจ นะคะในเรื่องหรือ อาหารเนี่ยเรื่องอาหารก็สามารถนำเสนอในเรื่องของอาหารนะคะแก้ปัญหาวิธีการที่จะทำให้อาหารหรือว่า มันนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้นะคะสิ่งที่สำคัญนะคะคอนเทนต์จะต้องดีมีประโยชน์สำหรับคนดูนะคะคนดูถ้าเขามาดูเรานะคะคอนเทนต์ก็มีข้อเสนอ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย love love สูงวัยคุณน้อยก็จะนำเสนอวิธีการออกกำลังกายเบาๆยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าทำทุกวันร่างกายเราก็จะยืดความถนัดอะไรแสดงออกมานั่นคือคอนเทนต์แล้วจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำได้ยาวๆนะคะไม่ต้องมาแป๊กนะคะ ก็ เหมือนที่เรานำเสนอก็จะเป็นการตอบสนอง นะปัญหาของคนชมได้นะคะเขาก็จะมาติดตามเรา นะคะทุกคนมีความหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายในระดับต่อๆไปได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาคอนเทนต์เกิดจากแยะเลยรอบตัวเราเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะคะ หมาแมวน้องแมวน้องหมา ถ้าเขาเป็นอาการแบบนี้จะมีวิธีการดูแลเขายังไงได้หมดเลยนะคะปลูกพืชผักสวนครัวยังไงนะคะอะไรพืชอะไรโตได้ดีในหน้าไหนอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นการ แก้ปัญหาหรือ เมื่อ อะไรนะ การทอผ้า เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะคะเรื่องการกีฬาเครื่องยนต์อาหารอุยเยอะดีแล้วก็รอบด้านแล้วจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่มีความสนใจ ในคอนเทนต์ของเราเดี๋ยวเขาก็จะมาติดตามดูคอนเทนต์ที่เป็นตัวของเราเองจะดีที่สุด เพราะว่าเราสามารถที่จะนำเสนอหรือพูดได้ ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ มันก็จะมีความสุขในการนำเสนอ คอนเทนต์เกิดจากอะไรคอนเทนต์ก็เกิดจากการที่เราไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้คอนเทนต์เกิดจากปัญหาเช่น มันเยอะแยะมากที่เราจะเอานำคอนเทนต์นี้เอานำสิ่งเหล่านี้มาเป็นคอนเทนต์ได้นะคะทุกอย่างรอบตัวเราเป็นคอนเทนต์ได้หมดใครที่ถนัดในเรื่องของหลายๆวิธีการอันนี้ก็คือคอนเทนต์ที่เราจะสามารถหา แล้วสามารถทำได้อย่างดีก็ควรจะนำเรื่องนั้นมาเป็นคอนเทนต์ของเราเองนะคะเพราะว่าเราจะพูดได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็มีข้อมูลที่อาหารชนิดนั้นๆอยู่ได้นานๆคือการถนอมอาหาร อาหารแต่ละชนิดมีวิธีการถนอมอาหารอย่างไรนะคะในฤดูกาลต่างๆเราจะมีวิธีการมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้นะคะสิ่งที่สำคัญนะคะคอนเทนต์จะต้องดีมีประโยชน์สำหรับคนดูนะคะคนดูถ้าเขามาดูเรานะคะคอนเทนต์หรือ อาหารเนี่ยเรื่องอาหารก็สามารถนำเสนอในเรื่องของอาหารนะคะแก้ปัญหาวิธีการที่จะทำให้อาหารหรือว่า เอาเองนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการออกกำลังกายบางคนอยากจะลดน้ำหนักแต่ไม่รู้จะทำโดยวิธีใดไปดูที่อื่นก็มีแต่แบบใช้เหมือนที่เรานำเสนอก็จะเป็นการตอบสนอง นะปัญหาของคนชมได้นะคะเขาก็จะมาติดตามเรา นะคะทุกคนมีความ อะไรนะ การทอผ้า เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะคะเรื่องการกีฬาเครื่องยนต์อาหารอุ้ยเยอะแยะดูแลรักษาบ้านจัดบ้านจัดดอกไม้อะไรได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราลองไปดูนะคะว่าเราถนัดอะไรอาจจะถนัดหลายอย่างก็ยิ่งดีเลยนำเสนอของเราแล้วก็ถูกใจเขาก็จะตามมาดูเรา ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคอนเทนต์แล้วนะคะอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะอยู่กับเราด้วยนะคะเรามีดีแล้วก็รอบด้านแล้วจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่มีความสนใจ ในคอนเทนต์ของเราเดี๋ยวเขาก็จะมาติดตามดูสามารถทุกอย่างอย่างเช่น สามารถที่จะเย็บปักถักร้อยนะคะ มันเยอะแยะมากที่เราจะเอานำคอนเทนต์นี้เอานำสิ่งเหล่านี้มาเป็นคอนเทนต์ได้นะคะ ทุกอย่างรอบตัวเราเป็นคอนเทนต์ได้หมด ใครที่ถนัดในเรื่องของ สูงวัยคุณน้อยก็จะนำเสนอวิธีการออกกำลังกายเบาๆ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าทำทุกวันร่างกายเราก็จะยืดดูแลรักษาบ้านจัดบ้าน จัดดอกไม้อะไรได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราลองไปดูนะคะว่าเราถนัดอะไร อาจจะถนัดหลายอย่างก็ยิ่งดีเลยนำเสนอ อะไรนะ การทอผ้า เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะคะ เรื่องการกีฬาเครื่องยนต์อาหารอุยเยอะดีแล้วก็รอบด้าน แล้วจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่มีความสนใจ ในคอนเทนต์ของเรา เดี๋ยวเขาก็จะมาติดตามดูมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะคอนเทนต์จะต้องดีมีประโยชน์สำหรับคนดูนะ